สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อยพร้อมกับเรื่องราวดีๆ สาระเล็กๆน้อยๆ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ และคลิปนี้นะคะ อ้อยจะพาเพื่อนๆมาทำแคลเซียมค่ะ เพื่อเอาไว้เสริมสำหรับไก่ไข่ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อไปหาในราคาแพงๆตามท้องตลาดเลยนะคะ แต่ว่าให้ประสิทธิภาพที่ดีมากๆเลย และที่สำคัญทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะสิ่งที่อ้อยพูดถึงก็คือนี่ค่ะ เปลือกไข่นั่นเอง ในนี้นะคะ ในเปลือกไข่เนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ มีแคลเซียมคาร์บอเนตถึง 98% ได้เลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีแมกนีเซียม แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ อีกเยอะเลยนะคะ ในเปลือกไข่ของเรานี่นะคะ ซึ่งอ้อยก็เชื่อว่าหาง่ายมากๆ เพราะว่าทุกบ้านก็คงจะใช้ไข่ในการประกอบอาหารกันอยู่แล้วนะคะ ก็เวลาที่เราประกอบอาหารเสร็จเปลือกไข่ก็จะเก็บไว้นะคะ ก็จะเอาไปตากแดดไว้ พอตากแดดแห้งแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวอ้อยจะเอาไปป่นกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ วิธีง่ายๆก็คือ อ้อยก็จะเอาไข่นี่นะคะ ที่ตากแห้งแล้วเนี่ยเอามาใส่ครกบดให้ละเอียดนั่นเองนะคะ และเหตุผลที่อ้อยเอามา2ครกนี่นะคะ เพราะว่าวันนี้มีผู้ช่วยค่ะ <laughs> มีผู้ช่วยจะมาตำด้วยนะคะค่ะเพื่อนๆคะพอตำนี่นะคะ ละเอียดแล้วนะคะ ก็จะตักใส่กระปุกเอาไว้ อันนี้ของน้ำฝนไหนดูซิ ของน้ำฝนก็ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาใส่เหมือนเดิมตามไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆ แล้วอ้อยก็ได้นี่นะคะ เปลือกไข่ที่เป็นผงบดละเอียดแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือผงแคลเซียมอย่างดีเลยค่ะ ที่เราผลิตเองโดยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อสักบาทเลยนะคะ ก็เอาไปให้เป็นอาหารเสริมไก่ไข่นะคะ เพื่อสร้างกระบวนการผลิตรังไข่ผลิตไข่ออกมาให้เรา พูดง่ายๆว่าอ้อยเอาเปลือกไข่ไปเสริมให้ไก่ไข่ เพื่อออกไข่มาให้เรากิน <laughs> งงไหม เวลาให้นะคะก็ปริมาณที่เหมาะสมค่ะ เอาไปผสมอาหารนะคะ อาหารสำเร็จรูปหรือว่าอาหารธรรมชาติที่เราให้เองก็ได้นะคะ ไก่เขาก็จะชอบมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อ้อยคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นำสิ่งดีๆมาฝากกันแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ